สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับยอดเงินคงเหลืออยู่ที่ 2,100 บาทนะครับเปอร์เซ็นต์การถอนเงินอยู่ที่ 1.5% หรือประมาณ 31 บาทนั่นเองนะครับที่จะทำการถอนเงินเข้า Wallet นะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 30 บาทตรงนี้นะครับไปยังบัญชี TrueMoney Wallet นะครับ 2,100 ตั๋วเขียวในวันที่ 5 เดือน 11 นะผมก็ได้รับเงินตามยอดการถอนเงินเลยนะครับจำนวน 30 บาทนะครับเข้า TrueMoney Wallet ในวันที่ 6 นะครับก็เพียงแค่ 1 วันนะครับเงินเข้าเลยนะครับตามยอดการถอนเลยนะ 30 บาทนะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ได้ทำการถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้า Wallet เข้ามานั่นเองใครสนใจนะครับลองทำตามดูได้นะไม่ได้เสียเงินสักบาทเดียวนะครับไปดูการทำเงินในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับตัวแอปนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับตามด้านซ้ายมือได้ผมจะมีรูปมีชื่อขึ้นไว้ให้เราสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับในเรื่องของการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับมีชื่อว่า Go Winner นะครับให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ดูชื่อดูรูปให้ตรงนะครับแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไปให้พร้อมกับวิธีการสมัครของทางแอปนะครับที่ผมได้ทำคลิปสอนไปเราสามารถทำตามคลิปแรกได้เลยในส่วนของเมนูมี 3 เมนูด้านล่างเลยนะครับมีแค่นี้นะครับผมเมนูแรกจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ 500 ตั๋วนะครับที่เป็นเงินในเกมกดเชิญเพื่อนทันทีตรงนี้ได้เลยจากนั้นเนี่ยคัดลอกรหัสตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้หรือว่าจะไปทำคลิปแนะนำก็ได้เหมือนกันตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยโพสต์ลงในส่วนของช่องทางออนไลน์นะจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับก็สามารถไปทำการแนะนำได้หมดมีทั้งหมด 5 ข้อที่เราจะได้รับเงินรางวัลรวม 500 บาทตามนี้นะครับจากการเชิญเพื่อนนะต่อมานะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกรหัสการเชิญชวนถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนก็สามารถกรอกรหัสโค้ดของเพื่อนลงในช่องนี้ได้ผมก็กรอกของคนอื่นลงไปเหมือนกันเนาะตรงนี้นะครับส่วนใครที่ต้องการใส่รหัสโค้ดก็ดูตามด้านซ้ายมือได้ผมมีขึ้นไว้ให้อยู่ครับจะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกได้เลยต่อมาการเล่นเกมเกมนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นเกม spin นะครับในการ spin เนี่ยก็กดเมนูตรงกลางเลยนะครับกดค้างไว้ได้เลยการ spin นะครับเราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองที่ขึ้นด้านบนซ้ายมือแล้วเราจะหาคะแนนเหรียญทองจากไหนนะครับเมื่อเราเข้าครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีการเช็คอินล็อกอินนะครับทั้งหมด 7 วันในการรับคะแนนเหรียญทองแล้วก็มีการทำภารกิจด้านบนตรงนี้ตรงฟองอากาศนะเหรียญทองแล้วก็ตัวเงินนะครับเราสามารถทำภารกิจได้เลยแล้วการ spin เนี่ยเราจะได้อะไรในการ spin บ้าง1เลยคือตัวเงินเขียวมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับตัวนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งในการรับตัวเงินเขียวนะแล้วก็ ได้รับในส่วนของคะแนนนะครับที่ได้รับจากการ spin อย่างเช่นตัวผลไม้ตรงนี้ หรือว่าเบอร์เกอร์พิซซ่าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเลเวลนะครับก็คือการเลื่อนระดับเลเวลที่สูงขึ้นนะครับจากการเล่นก็คือ EXP ที่เราจะได้รับจากการ spin นะครับอันนี้ผมกดค้างไว้เลยเพราะว่าผมมีคะแนนเหรียญทองเยอะนะเราจะได้ไม่ต้องกดย้ำๆนะครับแล้วก็ปล่อยให้มัน spin ไปนะมี EXP ที่เราได้รับนะครับแครอทได้รับเป็นคะแนนนะตามนี้นะครับตัวเงินเขียวเนี่ยค่อนข้างออกยากนะครับผมแรกๆเนี่ยออกง่าย พอเลเวลเรายิ่งสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ยากแล้วนะครับมันก็ยิ่งได้ยากแล้วนะต่อไปก็เป็นเมนูที่3นะครับก็คือการทำภารกิจในแต่ละวันเลย ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปดูวิดีโอเพื่อรับรางวัลนะครับเสร็จสิ้นจากการจับฉลาก 30 ครั้ง รับรางวัลคูณ 2 ตรงนี้เราก็สามารถทำในการรับต่อเงินเพิ่มเติมได้นะอันนี้คือเมนูทั้งหมดนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนี่ยก็กดปุ่มสีแดงด้านบนขวามือเลย ในการถอนเงินนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาทถอนไปยัง wallet นะครับเปอร์เซ็นต์อัตราส่วนการถอนเงินของเราดูตรงนี้นะกดเข้าไป ผมอยู่ที่เลเวล4นะครับมันเป็นเลเวล3อยู่นะฮะในส่วนของเปอร์เซ็นต์ 1.5% 125 ตัวนะครับก็เป็นเงิน 1 บาท ถ้าเราอยากรับที่ 10 บาทล่ะ เราจะต้องที่เลเวล15% 10% 12 บาทนะครับถึงจะถอนเงินเข้า wallet ได้นั่นเอง แต่ถ้าเราเล่นถึงเลเวล50นะครับเปอร์เซ็นต์100 เราก็ได้รับ125 บาทเลยนะครับตามยอดการถอนเงินที่ผมถอนไปเนี่ยก็ 30 บาท 2,100 ตั๋วนะครับผมตามนี้ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ1วันเงินเข้าเลยนะครับใครที่อยากจะลองเล่นก็เล่นได้ส่วนใครที่เล่นแล้วนะครับแล้วดูยากเกินไปนะครับก็ไม่เล่นต่อก็ได้เหมือนกัน ผมอยากจะอัปเดตให้ในส่วนของการถอนเงินครั้งล่าสุดว่าทางแอปเนี่ยมันยังจ่ายอยู่นะสำหรับคนที่เคยดาวน์โหลดไปตั้งแต่คลิปแรกๆที่รีวิวแล้วอยากจะรู้ว่าการจ่ายเงินมันเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าผมก็จะอัปเดตให้ ถ้ามันไม่จ่ายแล้วผมก็จะทำคลิปแจ้งว่ามันไม่จ่ายเหมือนแอป Bingo Spin เนาะที่มันเลิกจ่ายไปแล้วแล้วก็แอป CashTube แอป High Winner นะครับที่มันไม่จ่ายแล้วผมก็จะทำคลิปแจ้งว่ามันไม่จ่าย ถ้ามันยังจ่ายผมก็จะอัปเดตให้ว่าการจ่ายเงินล่าสุดเนี่ยมันจ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเล่นต่อๆไปนั่นเอง ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับตัวแอปนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับตามด้านซ้ายมือได้ ผมจะมีรูปมีชื่อขึ้นไว้ให้ เราสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับในเรื่องของการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับมีชื่อว่า Go Winner นะครับให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ดูชื่อดูรูปให้ตรงนะครับแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลย หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไปให้ พร้อมกับวิธีการสมัครของทางแอปนะครับที่ผมได้ทำคลิปสอนไป เราสามารถทำตามคลิปแรกได้เลย ในส่วนของเมนูมี 3 เมนูด้านล่างเลยนะครับมีแค่นี้นะครับผมเมนูแรกจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ 500 ตั๋วนะครับที่เป็นเงินในเกม กดเชิญเพื่อนทันทีตรงนี้ได้เลย จากนั้นเนี่ยคัดลอกรหัสตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ ไปแนะนำต่อได้ หรือว่าจะไปทำคลิปแนะนำก็ได้เหมือนกันตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลย โพสต์ลงในส่วนของช่องทางออนไลน์นะจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับก็สามารถไปทำการแนะนำได้หมด มีทั้งหมด 5 ข้อที่เราจะได้รับเงินรางวัลรวม 500 บาทตามนี้นะครับจากการเชิญเพื่อนนะ ต่อมานะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกรหัสการเชิญชวน ถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนก็สามารถกรอกรหัสโค้ดของเพื่อนลงในช่องนี้ได้ ผมก็กรอกของคนอื่นลงไปเหมือนกันเนาะตรงนี้นะครับส่วนใครที่ต้องการใส่รหัสโค้ดก็ดูตามด้านซ้ายมือได้ ผมมีขึ้นไว้ให้อยู่ครับ จะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกได้เลย ต่อมาการเล่นเกม เกมนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นเกม spin นะครับในการ spin เนี่ยก็กดเมนูตรงกลางเลยนะครับกดค้างไว้ได้เลย การ spin นะครับเราจะต้องใช้คะแนนเหรียญทองที่ขึ้นด้านบนซ้ายมือ แล้วเราจะหาคะแนนเหรียญทองจากไหนนะครับเมื่อเราเข้าครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีการเช็คอิน login นะครับทั้งหมด 7 วันในการรับคะแนนเหรียญทอง แล้วก็มีการทำภารกิจด้านบนตรงนี้ตรงฟองอากาศนะเหรียญทองแล้วก็ตัวเงินนะครับเราสามารถทำภารกิจได้เลย แล้วการ spin เนี่ยเราจะได้อะไรในการ spin บ้างหนึ่งเลยคือตั๋วเงินเขียวมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับตัวนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งในการรับตั๋วเงินเขียวนะแล้วก็ได้รับในส่วนของคะแนนนะครับที่ได้รับจากการ spin อย่างเช่นตัวผลไม้ตรงนี้ หรือว่าเบอร์เกอร์พิซซ่าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเลเวลนะครับก็คือการเลื่อนระดับเลเวลที่สูงขึ้นนะครับจากการเล่นก็คือ EXP ที่เราจะได้รับจากการ spin นะครับอันนี้ผมกดค้างไว้เลยเพราะว่าผมมีคะแนนเหรียญทองเยอะนะเราจะได้ไม่ต้องกดย้ำๆนะครับแล้วก็ปล่อยให้มัน spin ไปนะมี EXP ที่เราได้รับนะครับแครอทได้รับเป็นคะแนนนะตามนี้นะครับตัวเงินเขียวเนี่ยค่อนข้างออกยากนะครับผมแรกๆเนี่ยออกง่าย พอเลเวลเรายิ่งสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ยากแล้วนะครับมันก็ยิ่งได้ยากแล้วนะต่อไปก็เป็นเมนูที่3นะครับก็คือการทำภารกิจในแต่ละวันเลย ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปดูวิดีโอเพื่อรับรางวัลนะครับเสร็จสิ้นจากการจับฉลาก 30 ครั้ง รับรางวัลคูณ 2 ตัวนี้เราก็สามารถทำในการรับต่อเงินเพิ่มเติมได้นะอันนี้คือเมนูทั้งหมดนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนี่ยก็กดปุ่มสีแดงด้านบนขวามือเลย ในการถอนเงินนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาทถอนไปยัง wallet นะครับเปอร์เซ็นต์อัตราส่วนการถอนเงินของเราดูตรงนี้นะกดเข้าไป ผมอยู่ที่เลเวล4นะครับมันเป็นเลเวล3อยู่นะฮะในส่วนของเปอร์เซ็นต์ 1.5% 125 ตั๋วนะครับก็เป็นเงิน 1 บาท ถ้าเราอยากรับที่ 10 บาทล่ะ เราจะต้องที่เลเวล 15% 10% 12 บาทนะครับถึงจะถอนเงินเข้า wallet ได้นั่นเอง แต่ถ้าเราเล่นถึงเลเวล 50 นะครับเปอร์เซ็นต์ 100 เราก็ได้รับ125 บาทเลยนะครับตามยอดการถอนเงินที่ผมถอนไปเนี่ยก็ 30 บาท 2,100 ตั๋วนะครับผมตามนี้ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ 1 วันเงินเข้าเลยนะครับใครที่อยากจะลองเล่นก็เล่นได้ส่วนใครที่เล่นแล้วนะครับแล้วดูยากเกินไปนะครับก็ไม่เล่นต่อก็ได้เหมือนกัน ผมอยากจะอัปเดตให้ในส่วนของการถอนเงินครั้งล่าสุดว่าทางแอปเนี่ยมันยังจ่ายอยู่นะสำหรับคนที่เคยดาวน์โหลดไปตั้งแต่คลิปแรกๆที่รีวิวแล้วอยากจะรู้ว่าการจ่ายเงินมันเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าผมก็จะอัปเดตให้ ถ้ามันไม่จ่ายแล้วผมก็จะทำคลิปแจ้งว่า มันไม่จ่ายเหมือนแอป Bingo Spin เนาะที่มันเลิกจ่ายไปแล้วแล้วก็แอป Cat Tube แอป High Winner นะครับที่มันไม่จ่ายแล้วผมก็จะทำคลิปแจ้งว่ามันไม่จ่าย ถ้ามันยังจ่ายผมก็จะอัปเดตให้ว่าการจ่ายเงินล่าสุดเนี่ยมันจ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเล่นต่อๆไปนั่นเอง ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ